เอาเสียมลงพออีกสอง
นั่นนั่นนั่นสองตัวนั้น
สองตัวนี้ อยู่คู่กันเลยครับ ตัวหนึ่งครับ
โอ้ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะ
อุ้ย
โอ้ยโตเพิ่นพี่น้อง
ปาดพี่น้องอุ้ย
โต
อุ
พาด
้ ย
อู้ใหญ่แฮงว่ามันอึ่งหน่อย
นี่ครับ มีทะดังเพิ่นโผล่ขึ้นมา
ปุ่นนะ
ตัวบุกใหญ่นี่
ตัวบักใหญ่นึงเนาะนี่จ้ะพี่น้อง
โศกไปโศกมาก็ได้หมกแล้วเด้อครับพี่น้องนี่
หลายเติบแล้วเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
หมกใหญ่ๆครับเนี่ย โศกหาไปเรื่อยครับแถวน้ำมันนี่
สวัสดีจ้าสวัสดีในช่วงเช้าจ้ะพี่น้องเช้านี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดจ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนยามใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันครับมาติดตามรับชมครับเช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดเช้าก่อยคือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พาพี่น้องเข้าป่าครับพี่นี่มื้อนี้มาลงหอยลงหองแถวบ้านเนาะ
จ้ะ
สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะโซเขียดครับเป็นเขียดทรายเขียดจะนา เพิ่นอยู่น้ำทรายเนาะ
จ้ะ
ดูเมืองน้ำกันครับเช้ามื้อนี้ว่าสิได้สิมานกันบ่ครับไปครับ
ไปจ้ะพี่น้องพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวันที่ยี่สิบมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะไปลุ้นไปชมเบิ่งนำกันจ้า
มาเลาะเบิ่งเขียดครับมื้อนี้ บ่ได้ไปป่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ไปแล้ว เขียดน้อยครับ
นี่จ้ะพี่น้องโตเพิ่นอยู่
เขียดจะนาครับนี่ อู้
อุ้ย
ตัวแบบใหญ่ครับ
ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ป้า
บู๊ย
ว่ามันอึ่งน้อยเนาะ
ตัวมันอึ่งน้อยครับ
นี่ตัวใหญ่แฮงจ้ะ
ปุ่นบางเพิ่นอยู่ น้องโตมันก็อยู่เลิกครับน้องโตก็อยู่ตื้น อันนี้เป็นเขียดน้อยครับ เขียดน้อยต้องหาไต่เอายามมื้อคืนเนาะ
จ้ะ
ปีนี้ก็เขียดบ่ คือปีกายปานใดเนาะ
แม่นเด้นะ
นั่น นี่ครับ ตัวนึงครับนี่ แม่นบ่อึ่ง
อึ่ง
บ่แม่นเขียดครับอึ่ง
อึ่งจ้ะ
บ่แต่เขียด เป็นอึ่งครับ
นั่นๆออกมาแล้ว
เขียดครับอันนี้
โศกน้ำทรายนี่แหละจ้ะพี่น้อง มันจะอยู่น้ำทรายแห้งนี่แล้วเนาะ
เขียดทรายครับ
แถวเลาะห้องจ้ะ
ปีกายปีก่อนแล้วเนาะปีกายบ่
ปีกายเอามาโศก
โศกม่วนอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวตัวนึงตัวนึง
แม่นบ่แม่นนี่
แม่น เขียดหน่อย
เนาะ
เด่นเขียดหน่อยตัวนี้
ตัวหนึ่งครับ
เขียดจะนาเนาะ
ตัวนึงครับ เพิ่นอยู่ ประมาณช่วงพุ่นเนาะ สิ้นเดือนเดือนมีเมษาครับ สิแห้งเบิด
ปีนี้ ก็หลายอยู่เนาะ ปีกายนี่โศกจนสิเบิดแล้วจ้ะพี่น้องเป็นช่วงเวลานี้
สองตัวนี่บ่
นั่นดิ
ตัวนั้นตัวนั้น
ฝงออกมาเลย นั่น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  นั่น
ดูข้างกันครับ ตัวนั้น อืม อืม นี่คือทางลมเบิ่งทางลมสักก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้ ออกมาแล้ว อืม
แม่นครับ
อยู่เลิกเนาะ
แม่นบ่นี่ก็แม่น
มีอีกตัวหนึ่งจ้ะ ลงหมกเลิกหนึ่ง
อู้ อ้วนดีขนาดครับ
ตัวบักเอฟเลย
เห็นมาแต่ใส่ตัวนี้
โซขึ้นมาที่นะ
เจ้ากอย
นี่จ้ะ
แม่นเลยนี่
เพิ่นอยู่
น้ำโตก็อยู่เลิกครับ จะได้เป็นเขาก่อน หมองเพิ่นอยู่ก็อยู่เป็นจุ่มนี่ได้เนาะ
จ้ะ
หนึ่งสองสามตัวนี่ตัวหนึ่งสักคอยนะ
ตัวบักใหญ่เนาะ
หน่อยบ่
เขียดน้อย
ลากมาเถอะ
นี่นี่
หมูเพิ่นบ่ เดียวบ่ ถึงจะดัง
นี่นี่ นั่นตัวหนึ่งนั่น
ใช่
นั่น เขียดเอียง
นี่เขียดน้อยครับเนี่ย
ตัวใหญ่เนาะ
เจ้าก็ เขียดน้อยครับ ขาวดีอยู่ป่ะจ๊ะเนาะ
จ้ะ
นี่ น้ำกำลังสีโบกครับกำลังเป็นตมแม่นบ่เจ้าก็ แม่นไหมนะ
จ้ะ ตัวบักเอฟเนาะ
ทองลายๆครับ ตัวนี้ครับเนี่ย
เขียดจะนาเนาะ
แม่น ตอนนี้อยู่เลิกเติบเนาะ
จ้ะ
ตัวนึงครับ
เดี๋ยวตัวนึงตัวนึง
แม่นเลยเนาะ
แม่น จ้ะ
นี่ครับน้องเพิ่นอยู่ อุ
อู้
ยโต
ตัวบักใหญ่เลยเนาะ เอ้ยใหญ่แฮงจ้ะ
มาเสียมลงพออีกสอง
นั่นนั่นนั่นสองตัวนั้น
สองตัวนี้ อยู่คู่กันเลยครับ ตัวหนึ่งครับ
อู้ตัวนี้ก็ใหญ่เนาะ
สามสี่ตัวอยู่จุ่มกันอยู่ได้เนาะมองนี้เนาะ
จ้ะ นั่นนั่นนั่น
เป็นเหียนเนาะมองนี้เนาะ
จ้ะ อืมอืมอืม ตัวบักเอฟจ้ะ
ไม่ได้ร้ายนี่เอามือขันฮะเอาก็ได้เนาะ ครับเอาตัวนึง
อีกตัวหนึ่งจ้ะ
พี่กายครับโอ้
ดี ขึ้นมา
พี่กายเขามาเอาอยู่นี่เนาะ
จ้ะ
มาเอาอยู่สองหลอบพุ่นครับอยู่นี่ แม่นเลยเนาะ
แม่น
อุ้ย
โอ้ยโตเพิ่นพี่น้อง
ปาดพี่น้อง อุ้ย
โต
อุ
พาด
้ ย
อู้ใหญ่แฮงว่ามันอึ่งหน่อย บุ้ยเบิดใหญ่เลยเนาะ
โตเพิ่นจนเหลืองครับ
โอ้ยโผดโพแฮงเนาะตัวนี้เนาะ
อุ้ยขันกบกับกบเถ่าเพิ่นแน่นอนนี่เนาะ
จ้ะ
สองตัวนี่มั้ง ตัวหนึ่งครับ สองตัว ตัวหนึ่งครับนี่ โศกเพิ่นอันนี้ขึ้นมาน้ำเสียมเลย โตก็อยู่เลิกครับ โตก็อยู่เป็นตื่น
อือตัวนี้ก็ได้เนาะ
ตอนนี้ก็อ้วนตับเพื่อกันครับเนี่ย
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะนี่
ตัวเดียวนี่ว่า
เฮ้ย
ตัวใหญ่คือกันครับ
ตัวบักใหญ่คือกันเนาะ
นี่ครับ มันจะด่างมันโผล่ขึ้นมา อืมประมาณ
แม่นอยู่บ่
ครับ
บ่แม่นเนาะ
สองโตครับ
โอ้ตัวนี้จ้ะ
แต่ว่าตัวนี้บู๊ยพี่น้องซ้ำกันกับตรงหันนะ หด
โอ้ย
ซ้ำกันกับตัวใหญ่ๆเนาะ
จ้ะตัวใหญ่แฮงจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ
ท้องหลายๆครับนี่ เขียดจะนาครับ ตอนถ่ายโศกนี่ผมบ่เห็นนะนะ หยุดกล่องปั๊บนี่เห็นปุ๊บพี่น้อง ลองโศกเบิ่งพัด ใช่ละ แม่นบ่แม่นโอ้แม่นแม่น
แม่นแม่น เด้ โตก็โศกขึ้นมาน้ำเสียมเลยเนาะ
มันตัวโศกไปก็เห็นแต่ดังเพิ่นโผล่ครับ ตัวหนึ่งครับ
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ขึ้นมาน้ำเสียมเลย
ที่นี่เขียดเพิ่นบ่หลายเนาะ
จ้ะ
เขียดเพิ่นก็ตั้งบ่หลายครับ
อันนี้ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
คือทุกปีนี่บ่อุ้ยเอาหม้องเดียวนี่ครับ
ได้หมกกะเอาจ้ะพี่น้อง
คือสายจั่งซี้นี่อู้เนาะ โศกไปนี่เห็นแต่ดังเพิ่นโผล่แล้วครับนี่ สองสามพุ่นน่ะ
นี่ตัวนึง
โศกขึ้นมานำเสียมเลยครับ
ตัวใหญ่เนาะ แต่ตอนถ่ายบ่เห็น ขึ้นมานำเสียมอีกเดี๋ยวนี้
โตก็โศก โศกกายไปเลยครับ อยู่เลิกเติบเลย สายเพิ่นยังเปียกแห้งอยู่ครับ
อืม อืมแม่นบ่นะ
แม่นติล่ะ สามสิเห็นก็ห่างเนาะ มีโศกไว้จั่งซี้ จักหน่อยดินแห้งๆเริ่มมันนี่แหน่ก็เพิ่นก็มาเข้าอีกเด้อเนาะ
จ้ะ
รอบหน้าก็มาโศกนำหม้องเก่าบ่ได้ครับ สามารถมาพรวนดินให้เพิ่นเนาะ ตอนนี้ยัง เพิ่นยังซุ่มอยู่ครับน้ำกำลังบกกำลังเป็นตม ฝนตกมาใส่บ่หันนำแหน่เนาะ นี่ครับ
นี่จ้ะพี่น้อง ปุ่นนะ
ตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่นึงเนาะ
แนมเห็นแต่หลังเพิ่นคือจั่งตัวน้อยครับ
เพิ่นอยู่ใต้ดินเด้ นั่นอีกตัวหนึ่ง
ตัวน้อยครับ ตัวบ่ใหญ่
บ่สามารถรู้ได้เนาะเพิ่นอยู่จุดใด ของโศกโศกไปนี่นะจ๊ะ
โศกหาไปเรื่อยครับ
นั่นปุ้ย
อู้ย
ใหญ่แฮงจ้ะพี่น้อง
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
แม่น
อยู่แคมๆกันเลยเดี๋ยวนี้เนาะ
อยู่ข้างๆกันเนาะ
สามโตวนี่
มันเขียดน้อยครับนี่
เขียดน้อยนี่คันแม่นอันนี้เพิ่นเต้นไวๆเนาะ
เต้นไหวแห้งครับเขียดน้อย
นั่น นั่น นั่นเต้นแล้วเต้นแล้วโอ้ย
เขียดหม้อครับโอ้เขียด
เขียดจะนา
เขียดจะหน้าครับ นางโตโศกเพิ่นขึ้นมานำเสียมเพิ่นก็เต้นไปเลยนี่ตัวนึง
เดี๋ยวตัวหนึ่ง นั่นนั่นนั่น
ดังแอปเลย ตัวเหลืองๆครับตัวนี้ นั่นแหละ
นี่จ้ะพี่น้อง
โศกไปโศกมาก็ได้หมกแล้วเด้อครับพี่น้องนี่
หลายเติบแล้วเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ
หมกใหญ่ๆครับเนี่ย โศกหาไปเรื่อยครับแถวน้ำมันนี่ นี่ครับ ตามนับเพิ่นก็สิมักอยู่ข้างกันเนาะ
อันเด้
นั่นดิ เพิ่นก็สิบ่ค่อยอยู่ไกลกันปานใดครับ ทั้งโตกับตัวหนึ่งอยู่เทิงตัวหนึ่งอยู่เทิงหลุมเนาะ
จ้ะ
สองสันทั้งโตก็อยู่เลิกครับ บู๊ยตัวนี้ครับพี่น้อง
ตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เติบเลยพุ่น
เฮ้ยปวดนะ
อู้ยมองเพิ่นอยู่ครับ
รูปเบิ่งถึงเลยจ้ะมองเพิ่นอยู่นี่
คนโศกเนี่ยมาเห็นครับ คนถ่ายเห็นครับนี่
มีหมู่เพิ่นบอก
น่าจะนี่
แม่นอยู่บ่น่ะ
นี่ดิ แม่นติเลยนี่ ต้องมีหมู่เพิ่นครับเห็นตัวหนึ่งต้องมีหมู่ข้างๆกันนี่ แม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
เขียดน้อย
เขียดน้อย
เต้นไม่ไหวเขียดน้อยโลด แม่นอยู่บ่น่ะ นั่นเด้
แม่นติเลยนี่
แม่น ผู้ตัวบักใหญ่นึงจ้ะ
อืม แต่อ้วนๆครับ แต่หมู่เพิ่นบัดนี้ มันนำเสียมเลยครับ
โตเพิ่น
ต้องมีครูกันครับ อืมดี
นี่
ตัวนึงครับ สิมีครูเพิ่นบ่ครับ เป็นหินเนาะ ทรายผสมหินครับ เห็นคู่ครับ
ตัวเดียวนี่ เอาละจ้ะพี่น้องก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะมาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดจ้ะมื้อนี้
ครับพ่อแม่พี่น้องก็มาสรุปยอดได้ยอดหมานกันครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานที่ได้มื้อนี้ก็ หลายเติบอยู่เนาะ
จ้ะ
สองสามหมกอยู่ครับนี่เป็นเขียดทรายเขียดจะนาเนาะเพิ่นเขาอยู่น้ำทรายน้ำมันนี่ครับ เพิ่นเขาสดน้ำทรายครับ น้ำเพิ่นก็ยังหันแห้งดีปานใดเนาะทรายเพิ่นยังเปียกแน่ครับต้องรออีกจัก
จ้ะ
เดือนหน้าพุ่นเนาะ ก็ถือว่าหมานว่า พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมาโศกรอบแรกเนาะ
จ้ะ
จอบมาหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องน้ำเพิ่นยังบกจักเทื่อเนาะ มองบกกับพี่น้องเพิ่นก็ไปรอโศกก่อนเนาะ บ่าวนัดมาโศก เบิ่งมื้อนี้ก็ ดินทรายเพิ่นยังเปียกแน่อยู่ครับพี่น้องครับมี พอได้โศกอยู่เนาะหม่องละโตสองโตครับพี่น้อง อาจสิบ่หลายคือปีกายปานใดเนาะปีนี้
จ้ะ
คิดว่าสิบ่คือปีกายครับ เพิ่นสิห่างกว่าปีกายแต่ว่าก็สิพอได้พอได้อยู่เนาะ
จ้ะ
กันโศกก็สิพอได้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องถือว่าหมานครับมื้อนี้ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมไปจอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวกอยครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พบกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ากันคลิปหน้ามื้อหน้าพุ่นละจ้าว่าสิพาไปหาอยู่หากินหยังจ้าสำหรับคลิปนี้เดินทางกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า